ประเทศชาติจะยืนหยัดมั่นคงและพัฒนาจะต้องมีพลเมืองดี การที่จะเป็นพลเมืองที่ดีได้นั้นต้องเริ่มจากวัยเด็ก เด็กจะดีได้นั้นต้องได้รับการศึกษาที่ดี ที่นี่คือสถานศึกษาที่มีการส่งเสริมและการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย ประสานความคิดและความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ภาครัฐ และเอกชน เพื่อเป็นส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ก้าวทันเทคโนโลยี ที่นี่โรงเรียนบ้านหนองแวง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ ทายทัก มีจิตสาธารณะ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน โรงเรียนบ้านหนองแวง กลุ่ม ซี อี โอ บูรพาโนนคูณ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ สิบ ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา ห่างจากเขตพื้นที่การศึกษาประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตร ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นายศรีวราบึงไกร รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนุจรัตน์ดาลัย โรงเรียนบ้านหนองแวง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ดังนี้ บ้านโนนรังหมู่ สี่ บ้านหนองแวงหมู่ ห้า บ้านหนองแวงใต้หมู่ สิบ และบ้านบากใหญ่หมู่ สิบหก แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป การจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแวง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ผู้บริหารจำนวน สอง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน และแม่ครัวจำนวน หนึ่ง คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อย คน โรงเรียนบ้านหนองแวงมีการจัดการเรียนการสอนทั้งสิ้น สิบเอ็ด ห้องเรียนดังต่อไปนี้ ชั้นอนุบาลจำนวน สอง ห้องเรียน ประถมศึกษาจำนวน หก ห้องเรียน และมัธยมศึกษาจำนวน สาม ห้องเรียน ในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองแวง ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน เก้า วัน เก้า ความพร้อม พาน้องกลับมาเรียนอย่างมีสุข ดังนี้ หนึ่ง ครูบุคลากรให้ความพร้อมเรื่องหน้าที่ภารกิจ สอง ห้องเรียนสถานที่บริเวณพร้อม สาม อุปกรณ์เครื่องมือมาตรการป้องกันแก้ไขโควิด เอ ที เค พร้อม สี่ หนังสือสื่ออุปกรณ์สื่อการเรียนรู้พร้อม ห้า อาหารกลางวันอาหารเสริมนม หก ผู้ปกครองรับรู้รับทราบ เจ็ด ชุมชนสังคมรับรู้รับทราบ แปด นักเรียนทุกคนได้รับการตรวจติดตามเช็คยืนยันตัวตนว่ามีและพร้อมมาเรียน เก้า ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนในการดำเนินการให้นักเรียนเข้าเรียนอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองแวงเปิดทำการเรียนการสอนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการดำเนินการก่อนเปิดภาคเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองแวง ได้ดำเนินการดังนี้ ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ โรงอาหาร ห้องครัว ห้องน้ำ อาคารอเนกประสงค์ และการปรับภูมิทัศน์ โดยรอบบริเวณโรงเรียนและอาคารเรียนเพื่อความสะอาดปลอดภัยต่อผู้เรียน อย่างไรก็ตาม การเตรียมความพร้อมและการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในการเปิดภาคเรียน รวมถึงกิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก และปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม บูรณาการสอดแทรกเข้ากับกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักและปฏิบัติได้ ดังนโยบาย วิถีใหม่หัวใจคุณธรรม กายภาพสู่คุณภาพ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน จึงทำให้โรงเรียนบ้านหนองแวง ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวง มีภาพลักษณ์ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ คุณธรรมนำความรู้ ขอขอบคุณผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้มีอุปการะคุณทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมทำให้โรงเรียนบ้านหนองแวง เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ และอยู่คู่ชุมชนเสมอมา ขอบคุณค่ะ
คือสมญาบ้านหนองแวงแหล่งศึกษา เศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำปฏิบัติมา หล่อเลี้ยงกายานำพาให้สุขใจ